น่ารักมากน้องพีเจลูกพุฒจุ๋ยออกงานยิ้มสู้กล้องผมดกดำแก้มยุ้ยน่ารัก เรียกว่าน่ารักมากๆค่ะสำหรับน้องพีเจวัย 6 เดือน ลูกชายดีเจพุฒ พุฒิชัยกับจุ๋ย วรัทยา ที่ล่าสุดพากันมาออกงานครั้งแรก ในงานดีนี่สมายบูสเตอร์ณแฟชั่นฮอลล์ศูนย์การค้าสยามพารากอน โดยทางด้านคุณพ่อคุณแม่ได้เปิดใจเล่าเรื่องลูกชายให้ฟังว่าเป็นการเป็นพรีเซนเตอร์จะต้องมีการถ่ายทำวิดีโอโปรโมทจึงต้องมีการดูแลเรื่องแสง เรื่องความปลอดภัยเป็นพิเศษ ส่วนดาราตัวน้อยน้องพีเจก็ให้ความร่วมมือในการถ่ายทำอย่างดี ไม่งอแงให้เห็น เพราะปกติแล้วลูกชายเป็นคนเลี้ยงง่าย ถ้าเทียบกับเด็กวัยเดียวกัน ตั้งแต่มีน้องพีเจก็ได้พ่อพุฒช่วยเลี้ยงลูกชายได้ดีมาก ช่วยคุณแม่ทำให้คุณแม่เบากายเบาใจ จึงไม่เกิดภาวะซึมเศร้าในคนเป็นแม่เลย ส่วนผมของลูกชายที่ดูดกดำและยาวเป็นพิเศษ ถึงกับต้องตัดผม2รอบในวัย 5 เดือนแล้วด้วย ด้านแม่จุ๋ยเผยว่าที่ผมยาวเพราะบำรุงครรภ์ตั้งแต่อาหารการกินและวิตามินเสริม พร้อมกับสวดมนต์ด้วย เห็นผมยาวแบบนี้ตั้งแต่ในท้อง พอคลอดออกมาก็ดีใจ